ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุพิน สตอรี่แล้วค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง ชีวิตคนเฮาเนาะ ยืนอยู่เสื้อดำๆ นะ มือตีนครบ 32 พี่น้องเอ้ย มาหาขอมาหาเร่ร่อน แทนที่สิไปหาทำการทำงาน มือขาดขาด้วนก็บ่อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง อันนี้ตีนมือครบ มาเป็นคนเร่ร่อน บ่มีหม่องอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง มาอยู่นี่ล่ะ หน้าเซเว่นนี่ล่ะเป็นหม่องนอน เป็นขี้คร้านมากกว่า
ยังไม่หมด แจกไม่ยั้ง แจกทุกวัน คูปองส่วนลด 500 บาท 200 ท่านแรกต่อวัน เฉพาะเพื่อนในไลน์และเฟซบุ๊ก เมกาโฮม ไปเลย สมาชิกโฮมการ์ดใช้คะแนนเพียง 800 คะแนน โปรโมชั่นพิเศษจากหลากหลายแผนก รับส่วนลด บ
นโลกใบนี้ยังมีอีกหลายๆ อย่างที่ต้องสิให้เฮาค้นคว้าเนาะพี่น้อง เห็นไปเรื่อยๆ แฮ่งอยู่แฮ่งเห็น แทนที่สิไปหาทำการทำงาน บ่ต้องได้มาขอคนอื่น แต่สิเป็นคนขี้คร้านมากกว่า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องยุพิน สตอรี่แหน่เด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ